สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมนต์ชาแนลเช่นเคยนะผมวันนี้ เรามาหาปลานะผม วันนี้ก็เราก็อยู่ที่แม่น้ำ แม่น้ำอะไรวะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำบางฟ้านะครับผมนี่นะครับ ดูดูโอ้โหได้แล้วครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรครับผม โอ้หอยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำบางฟ้านะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูดูแต่ละคนนะครับผม
โอ้เพื่อนๆดูบรรยากาศ
โอ้โหสุดสุดครับน้ำวันนี้โอ้โหน้ำใสมากเลยดูนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับน้ำว่ามันใสขนาดไหน นี่ครับ นี่นี่นี่เอ้ยเห็นไหมนี่โอ้โห สุดยอดครับผมน้ำ น้ำทางนี้มัน ไม่ค่อยตื้นนะครับผมเอ้ยไม่ค่อยลึกนะครับผม แต่ทางนี้นี่โอ้โหลึกมากนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังเอานะครับนี่นะครับโอ้โหดู โอ้แต่ละคนนะครับผม กำลังดักมองนะครับเอ้ยดักแน่งเอ้ยถูกแล้ว นี่นะครับ โอ้ดูนะครับโอ้น้ำน้ำดึกดึกมากนะครับผมดูดู เห็นไหมครับนี่ นี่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 อ๋อดูดูนะครับ
Okay.
อีกคนกำลังดูนะครับโอ้โห ดูนะครับโอ้ตอนนี้เราได้แล้วนะครับผม ดูดูดูปลานะครับผม ตอนนี้เพื่อนๆนะครับ โอ้โหอะไรวะปลาปลาอะไรครับเนี่ย โอ้ปลาหนาวแล้วโอ้ ขนาดปลาอยู่ในน้ำหนาวนะครับถ้าคนไปอยู่ในน้ำนี่ไม่ต้องพูดแล้วผม อ๋อปลาหาวแล้วไม่ใช่ปลาหนาวนะครับผม ดูนะครับ <laughs> ครับผมโอ้ดูนะครับ ตัวใหญ่มาก ดูนะครับผมโอ้โหดูดูดูปากมันนะครับผม ปากโคตรกว้างครับ ดูนะครับโอ้โห สุดยอดครับผม ดีใจเหรอ นี่ครับ ตอนนี้ก็ เรานะครับผม นี่นะครับ เมนู ช็อตเด็ดนะครับผม มันโป๊เป็นกวนด้วยวะ มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหรอ โอเค นี่นะผม นี่ก็จะปิ้งนะผม นี่ก็จะปรุงนะผมใส่เครื่องปรุงนะครับผมโอ้ดูนะครับ
ใส่ให้หมดเลย
ดูนะครับผม โอ้ดูดูนี่ก็หอยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าไฟนะครับผมโอ้ดูดู โอ้ย้อนเสียงเลยเนาะ นี่นี่ แบบนี้เชียวเนี่ย
ใส่ละ น้ำมันเหรอน้ำมันแช่หมด
มันช่วยนี่กันเนาะ
วันนี้มันตั้งตรง
ขึ้นชื่อว่าไปนี่ทรมานแต่ เขาพร้อมเตอะไปเข้ากันได้เลย นั่งเนาะ พอไปนี่
อ๋อ ตะปานออกกับตัวเลยปีนี้มีตัวห้ามตัว
เปิดเติมเติมเปิดเติม
นี่ตัวเดียวกันเนาะ
เขาอูอ้วนก็จะเสร็จ
อ่าไปหลงเลย โอ้มาจองหอมจังอ่ะ
อืมเดี๋ยวเราเนาะ
เสร็จแล้ว อ๋อเรามีกัน
มันได้สองควายสามควายมาทั้งสองตัว
ตัวเนี่ย
ก็มองนี่
ได้ไม่
มองมอง
เดี๋ยว
มันไหนเขาคืนมากันแน่น่ะ
เราเชียงเฮียงอ่ะบ้านเชียงเด้ออืมจ้ะ
มีครับป่านี่แกบังนี่เนี่ย
อ่าป่าหลายว่าเรียกนี่ป่าที่อยู่กลางช่วงอยู่มา
ต้องเหลือไม่เท่า
นี่ไปเกี้ยวเนาะ
โอ้ยว่าใส่ไปอะไรมือ
เก้าก้อยก้อยวะ
ว่าให้สองสามได้
หางใหญ่มั้ง ว่าทหารงูเนี่ยเนาะ
เขาเอาซุปกูกังเนาะ
มันไม่เกี่ยวมันจะเลือดตัวเนาะ
กินเบี้ยได้ป่าที่ไหนกินมา ให้มันได้
มันนี่ไงมันสุกินแต่ว่ามัน
มันผิวน้ำเนี่ย
ขอไปเขากินด้วยอ่ะกิน
โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงนะครับดูพระอาทิตย์ก็ กำลังตกนะครับผมตอนนี้ นี่ครับเพื่อนๆก็กำลังเตรียมตัวนะครับผมจะกลับนะครับผม ตอนนี้ก็ โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเรา ทีมงาน mon Chanel เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผม